ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืม แอดไลน์ เอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด คู่บอลเซียนเข้าสูตร VIP ของเทพวิเคราะห์แบบเขียวทั้งกระดาน โดยจะเป็นของวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สวัสดีครับ วันนี้เราก็นำคู่บอลดีๆนะครับ ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาให้ชมกันนะครับ จะวินกี่คู่แพ้กี่คู่เราไปดูกันเลยครับ สิบแปด มิถุนายนนะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ คู่ครับ ชนะ สิบสอง คู่ แพ้ สอง คู่ครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ มีทั้งหมด สิบ คู่ครับ ชนะ เก้า คู่ แพ้ หนึ่ง คู่ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ มีทั้งหมด เก้า คู่ครับ ชนะ แปด คู่ แพ้ หนึ่ง คู่ครับ แล้ววันที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง คู่ ชนะ สิบเอ็ด คู่ แพ้ หนึ่ง คู่ครับ เช่นเคยนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับ เพียงท่านสมัครตอนนี้นะครับ จาก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดมาได้ที่ แอดไลน์ แอดไซน์ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องเรายังมีคลิปคู่บอลดีๆอีกเพียบมารอท่านอยู่ครับ